ครับวันนี้เราอยู่กันที่ภาคเหนือครับจังหวัดเชียงใหม่ในงาน Big C โสตศิลป์สืบสานดนตรีไทยครับผู้เข้าแข่งขันยังคงหนาแน่นครับและนี่คือสนามสุดท้ายในการแข่งขันแบบภูมิภาคครับวันนี้ได้พบกับเครื่องดนตรีภาคเหนือเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีดนตรีภาคกลางด้วยแล้วก็ยังมีเครื่องดนตรีแปลกๆอีกมากมายที่เราไม่เคยเห็นครับน้องๆสร้างสรรค์กันมาได้เก่งมากครับเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมงานครับว่าเขารู้สึกยังไงกัน
บิ๊กซี ผมครูแอดพนุทัศน์อภิชนาธงครับครูแอดเดอะสลอครับมีความยินดีและภาคภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมกับบิ๊กซีในครั้งนี้บิ๊กซี สืบสานศิลปวัฒนธรรมเป็น หน่วยงานที่สนับสนุนให้เยาวชนได้มีกำลังใจในการสืบสานวัฒนธรรมของบิ๊กซีทำต่อไปครับส่วนจะให้ครูแอดช่วยอย่างยินดีช่วยอย่างเต็มอกเต็มใจครับบิ๊กซี
สวัสดีค่ะอายุ สิบสาม นะคะ มาจากยุ้งข้าวสตูดิโอเชียงใหม่ค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันดนตรีไทยบิ๊กซีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูมาจากเชียงใหม่ค่ะ วันนี้หนูเล่นจะเข้สองตัวค่ะ หนูรู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นการลงแข่งจะเข้ครั้งแรกของหนูค่ะ
สวัสดีเจ้า วันนี้นะครับน้องเพชรก็ได้โอกาสได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับแข่งปีที่ ปีที่สามครับแต่ว่าน้องเพชรแข่งมาสองปีแล้วครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมเวทีบิ๊กซี
ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีเวทีประกวดดนตรีไทยที่เปิดโอกาสเปิดกว้างให้เด็กรุ่นใหม่ขอบคุณบิ๊กซีมากๆผมเข้าใจว่านี่คือเวทีเดียวที่เด็กสามารถที่จะเล่นดนตรีพื้นถิ่นดนตรีภาคกลางดนตรีพื้นบ้านและดนตรีสมัยใหม่ได้ในในเวทีเดียวกันขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับจากยุ้งข้าวสตูดิโอเชียงใหม่ครับผมก็ปีนี้ได้เข้าแข่งขันเป็นปีที่สองนะครับผมก็รู้สึกดีใจแทนน้องๆนะครับวันนี้ได้รับรางวัลไปแล้วหนึ่งรางวัลนะครับมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมก็มารอลุ้นกันนะครับขอบคุณครับ
ผมมาจากโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะครับวันนี้มาเล่นปี่จุมครับผมมาเล่นคู่กับซึงเล็กครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้มาบรรเลงดนตรีบิ๊กซีดนตรีไทยครับผมขอขอบคุณมากที่เปิดโอกาสให้กับเด็กๆทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ น้องเล่นซออู้เนอะค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่า ก็ตื่นเต้นน้อยค่ะแต่ก็ทำเต็มที่ละค่ะ
อย่างแรกเลยคือรู้สึกมีความสุขมากๆนะแล้วก็เป็นเวทีที่เปิดอิสระ ในด้านความคิดสร้างสรรค์ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของรายการนี้เลยนะฮะแล้วก็อยากให้ทำ โครงการนี้ ให้ตลอดนะครับเพราะว่าก็คงไม่มีใครที่จะคิดได้เหมือนกับ บิ๊กซีแล้วนะครับขอบคุณมาก
ก็มาเป็นกรรมการในครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจมากนะที่เห็นเด็กๆมากมายที่สนใจในดนตรีไทยโดยเฉพาะทุกคนร่วมมือร่วมใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนให้มาร่วมการประกวดในบิ๊กซีในทุกๆปีนะครับเราจะได้เห็นพละกำลังของคนไทยที่มีวัฒนธรรมในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่สร้างสรรค์ดนตรีของไทยเราให้มีเชิดชูหน้าชูตาประเทศไทยก็สามารถที่จะไม่อายคนต่างชาติได้นะครับ
เคยเคยแข่งบิ๊กซีดนตรีไทยรุ่นแรกครับก็เคยไปแข่งที่บางนาครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ ทุกคนเก่งมากครับ ขอบคุณครับ
ไม่เคยไม่เคยไป ที่ประกวดหลายๆที่ก็ไม่เคยไม่เคยขนาดนี้ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับผม
ปีนี้ผมแข่งปีแรกครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นภูมิใจในตัวเองมากเลยครับผม ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากครับ แล้วก็ชื่นชมน้องๆที่ได้มาบรรเลงดนตรีไทยในรูปแบบใหม่ ๆ ให้เราได้รับฟังรับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณ Big C นะครับที่เปิดโอกาสเปิดเวที ให้มีเวทีดนตรีไทยสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นที่แรกเลยนะครับที่ได้มีเวทีอย่างนี้ครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ยินดีมากๆเลยครับ
รู้สึกดีใจครับที่ ได้เห็นเพื่อนๆได้เข้ารอบได้ไปแข่งต่อใน รอบต่อไปครับ แล้วก็จะพยายามพัฒนาฝีมือต่อไปให้ดีและเก่งขึ้นกว่าเดิมครับ
จังหวัดลำปางนะครับ เล่นซึงครับ วันนี้นะครับมีความรู้สึกเป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ได้มาแข่งขันบิ๊กซีดนตรีไทยครับผม